สวัสดีครับชาว The Uncles Channel ทุกท่านที่สวนรถไฟอ่ะมันมีเลนจักรยานใช่ไหม ลุงจ้อนก็เลยลองทำคลิปนี้ขึ้นมา จะขี่ให้ดูว่าเลนจักรยานที่สวนรถไฟหนึ่งรอบเนี่ยแบบไม่ตัดเลยนะหน้าตาเขาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในทางจักรยานหน้าตาเขาเป็นยังไงครับ โอเคครับตอนนี้ลุงจ้อนเริ่มปั่นจักรยานแล้วนะครับ ในเส้นทางช่วงแรกๆเนี่ย พอเราเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นทางที่จักรยานกับทางคนวิ่งเนี่ยจะอยู่ติดๆกันมันช่วงนี้เราก็เป็นช่วงทดวอร์มขาเบาๆก่อนนะครับใช่ครับ
สำหรับทางจักรยานที่นี่มีความยาวหนึ่งรอบก็ประมาณสามกิโลเมตรนะครับ ช่วงแรกนี่ทางจักรยานจะแยกออกมาจากทางคนเดินคนวิ่งชัดเจนครับ ในตอนนี้เราสามารถปั่นได้ใช้ความเร็วได้สบายๆเลยครับ คลิปนี้มีความยาวทั้งหมดประมาณสิบนาทีนะครับ ลุงจ้อนทำมาแบบไม่ได้ตัดออกเลยนะครับ เพื่อให้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่ต้องการเห็นสภาพ ทางจักรยานที่สวนรถไฟครับ
จุดที่ใช้ความเร็วได้อย่างสบายใจเพราะว่า ไม่มีคนเดินคนวิ่งมาปะปนแน่นอนนะตรงนี้
ภาพอาจจะดูเหมือนกับว่าลุงจ้อนขี่เร็วนะครับแต่จริงๆแล้วความเร็วที่ใช้ก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในทางตรงครับ เนื่องจากเป็นกล้องที่ใช้เลนส์มุมกว้างนะครับภาพเลยดูค่อนข้างเร็วครับ
พอถึงใกล้ๆจะสุดทาง ที่พื้นจะมีคำว่าลดความเร็วเลยฮะ เราก็จะเปลี่ยนเกียร์เบาต่อแล้วก็ฟรีขา ถ้าคุณเห็นตัวหนังสือที่เขียนไว้บนพื้นว่าลดความเร็วเมื่อไหร่นะ ให้คุณลดความเร็วเลย เพราะว่า มันจะแปลว่า อีกไม่กี่สิบเมตรข้างหน้าเนี่ยมันจะมีทางแยกหรือทางตัดที่คนเดินคนวิ่งเข้ามาใช้กับ ทางจักรยานได้ อ่าตอนนี้เรามาปั่น บริเวณที่เลียบคลองครับ เลียบคลองด้านหน้าของ สวนรถไฟหรือด้านข้างจะก็เรียกไม่ถูกนะ ตรงเนี้ยทางเรียบดีเลยแล้วก็ ใช้ความเร็วได้
ทางจักรยานค่อนข้างกว้างเลยนะครับ สามารถแซงกันได้สบายๆแบบไม่ต้องหวาดเสียวครับ ต้องขอขอบคุณกรุงเทพมหานครนะครับ ที่สนับสนุนในการทำสิ่งดีๆให้กับพวกเราได้ใช้กันนะครับ ลุงจ้อนอาจจะไม่ค่อยได้บรรยายอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยากจะให้ดูภาพกันมากกว่าครับ เนี่ยครับ เราจะเจอคำว่าลดความเร็วอยู่บนพื้นนะครับ พอเห็นปุ๊บก็ลดความเร็วเลยครับ แปลว่าข้างหน้าต้องมีทางแยกแน่ๆครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าหลักทางหนึ่ง จะเป็นจุดที่ มีคนเดินสัญจรผ่านไปมาเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้สายๆก็โล่งหน่อย โอ้โหมัน เวลาอยู่ในโซนที่มันมีต้นไม้บังแดดนี่มันแบบ เย็นแล้วก็สดชื่นมากครับที่เนี่ย ชิลมากๆ
บริเวณนี้จะเป็นหลังสวนผีเสื้อครับ ทางแถวๆนี้จะค่อนข้างขรุขระครับ ไม่ค่อยเรียบ ดังนั้นถ้าอยากจะขี่สบายก็ต้องลดความเร็วนะครับ
เป็นป่าในเมืองบริเวณนี้ครับร่มรื่นมากแล้วก็ สูดหายใจเข้าไปให้เต็มปอดเลย
ทางบริเวณนี้จะสังเกตเห็นว่าต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จะมีทั้งความทึบแสงแล้วก็มีความชื้นสูงครับ ขี่ไปนี่จะรู้สึกได้เลยครับว่าอากาศช่วงนี้จะเย็นสบายมากๆครับ อากาศสดชื่นครับ
ตรงสะพานตรงๆเนี่ย ทางเรียบดี แต่ว่าจะมีคำว่าลดความเร็วอยู่ประมาณ ก่อนหมดสะพาน แล้วก็จะมีป้ายเขียนว่าเป็นสี่แยก ตรงนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่ลุงจ้อนว่ามันเป็นจุดค่อนข้างอันตรายแหละ เพราะว่า มันจะมีต้นไม้ขึ้นแล้วมันจะบังจุดบอดไว้ มันเป็นจุดตัดใหญ่เหมือนกัน งั้นตรงนี้ก็ระวังครับ เราจะผ่านอีกห้องน้ำหนึ่งแล้วครับตรงนี้ ลุงจ้อนว่าตรงนี้ก็นะ จอดล้างหน้าล้างตาแวะเข้าห้องน้ำพักผ่อนได้นิดนึง เนี่ยโซนนี้พอออกมาจากหลังห้องน้ำแล้วมันก็จะเป็นป่าโปร่งขึ้นครับ ร่มรื่นเย็นสบายมากครับทางจักรยานที่สวนรถไฟเนี่ย จนชอบนะ
แล้วก็สำหรับคนที่ปั่นจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวหรือพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เขาจะมีจุดจอดจักรยานเป็นระยะระยะนะครับ เราพอใจตรงไหนเราก็จอดรถเราก็ลงไปชมนกชมไม้ได้ตามสบายเลยครับ
ล้อเล็กล้อใหญ่มันขี่ได้หมดอะตรงเนี้ย มัน อย่างตอนนี้มันจะประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วนะ แดดมันไม่ลงมาถึงข้างล่างเลยครับแล้วก็ร่มรื่นมากตรงเนี้ยครับ
Seventeen seconds. Split speed, nineteen point one kilometers per hour.
เขาจะมีป้ายเตือนระวังถนนลื่นเป็นระยะระยะนะ เพราะว่าทางจักรยานเนี่ยเขาทาสีเขียวไว้ งั้น ด้วยความที่พื้นมันมีการทาสีไว้เนี่ย ถ้ามีฝนตกมีตะไคร่น้ำจับเนี่ยผมชอบว่าก็ลื่นแน่ๆ ก็เราไม่ระวังนิดนึง งั้นถ้าเราก้มหน้าก้มตาทำความเร็วมาตรงนี้เราก็ต้องเริ่ม เริ่มลดความเร็วแล้วครับเพราะว่าข้างหน้าจะเป็นทางโค้ง
ตรงจุดนี้จะเป็นโค้งขวาแล้วต่อด้วยโค้งซ้ายทันทีเลยครับ งั้นใครที่ยังไม่ชำนาญเส้นทางก็ ต้องลดความเร็วนะครับ ขี่มาเร็วๆเดี๋ยวแหกโค้งได้ครับ ลุงจ้อนเลือกเวลามาปั่นช่วงสายนะครับ เพราะว่าคนค่อนข้างน้อยครับ ปั่นสบาย แล้วก็ใครที่กังวลว่าแดดจะร้อนนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่าต้นไม้เยอะครับที่นี่
คือตรงสะพานไม้เนี่ยมันจะเป็นไม้เป็นระแนงเป็นซี่ๆแล้วเขาก็เอาตะปูตอกไว้อะ เท่าที่ดูเขาก็เขาก็ตอกตะปูดีนะคือหัวตะปูจะเรียบไปกับระแนงไม้เลย เป็นการ warm down แล้ว ลุงจ้อนก็จะ ปั่นเกียร์เบาๆ สบายๆนะ เก็บตัวเก็บรถกลับบ้าน เราก็เป็นทางร่วมกับคนเดินคนวิ่งมายาวๆเลยครับ จุดนี้ลุงจ้อนว่าเป็นจุดที่ ไม่ต้องขี่เร็ว เพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าจะต้องเป็นประตูทางเข้าละ อย่างวันนี้แปดรอบลุงจ้อนก็ปั่นไป ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับลุงจ้อนว่ากำลังดีแหละ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ